ได้ลาบปลากินข้าวเรื่องนี้ตาลาบไว้เรียบร้อยแล้วยายจะปรุงเคียง เราใส่หมดทุกอย่างของเราแล้วนี่ใส่น้ำปลาร้าก่อนต้มไว้แล้ว เดี๋ยวมือมันแข็ง แข็งโพดนี่เนาะก็ใส่ข้าวคั่ว เออลาบปลาดุกนาตัวนี้เดี๋ยวมันเย็นจักหน่อยก่อน ใส่ผงชูรสพริกผงพอบ่เถาพออยู่นะ ใส่ ผงนัวก็เด้อ ใส่ผงนัว ใส่พริกผง คนไปเรื่อยๆก่อน ใส่กระเทียมหอม ตำไปเรียบร้อย เอาขัวใส่ได้ไป ไม่ต้องเฮ็ดเหลวเนาะเฮ็ดแค้นๆเดี๋ยว
น้ำ
ใส่มะนาวด้วยหมดแล้ว ใส่ข้าวคั่วก่อน เอาลงไปตามใจชอบ ใส่มะนาวพร้อม อืมบีบมะนาว เอาคนก่อนบัดนี้ คนเข้ากันดีๆ ลาบตัวเดียวก็อิ่มแล้ว ได้หลายอยู่เด้นี่ เฮ็ดแข็งๆ เดี๋ยวยายไปนั่งชิม คนเข้ากันก่อนค่อยจะชิม ยายขอชิมมึงกันเด้อ
ลาปลาอย่างละปลาดุก
ลาบปลาดุกนา อืมพอแล้ว แซ่บอยู่ทำสุดยอดเลย
กับผัก